Varsågod.
สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะ เมื่อตะกี้ให้พี่ขุนมาช่วยดู มาช่วยดูกล้องให้ค่ะว่าหัวขาดไหม ก็วันนี้ไอ่กับพี่ขุนนะไปซื้อของที่อีเกียนะคะ วันนี้เป็นวันที่ แปด เดือนธันวาคมนะคะ ก็อีกราวๆไม่ถึง สอง อาทิตย์นะคะ ก็จะถึงคริสต์มาสอีฟนะคะ ซึ่งบ้านเราก็
ดีพี่พุทธ
ตกแต่งไฟไปบ้างเล็กน้อยนะคะ ริมรั้วนอกบ้านนะคะ เราก็ใส่ไฟลงไปนะคะ
I love IKEA.
ยาวไปเลยนะ คะทั้งสองฝั่งนะคะ
You love IKEA? Me too.
ส่วนในบ้านก็ก็ตกแต่งเล็กๆน้อยๆค่ะทุกคน
มาซื้อของ
แต่ว่าต้นคริสต์มาสยังไม่ได้ตั้ง
ตกแต่งคริสต์มาสนะคะแล้วก็
ต้นคริสต์มาสของเรามันจะเป็นต้นพลาสติกนะคะ
อ่าเดี๋ยวจะให้ดูนะคะไปถึงบ้าน
ก็ ทีนี้ไอ้ก็ต้องการอยากจะให้มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะ ในบ้านก็เลยไปซื้อของมา เดี๋ยวจะให้ดูว่า คือ ซื้ออะไรมาบ้าง <laughs> นะคะ อันนี้นะคะ มันเป็น เอ่อ ผ้าห่มนะคะ ที่แบบว่า ภาษาสวีดิชเขาเรียกว่าแพรก แพรก นะคะ เป็นผ้าห่มแบบว่าที่ใช้ใน เอ่อ โซฟงโซฟาอะไรอย่างเงี้ยทุกคน คือตอนเนี้ยอย่างผ้าห่มที่เราใช้ที่โซฟา มันจะเป็นสีครึ้มๆ สีมืดๆ เพราะว่ามันเป็นผ้าที่เราได้รับเป็นของฝากมา เป็นของขวัญนะคะ อย่างผ้าที่เป็นผ้าย้อมของ ของ ของสกลนครนะคะ ผ้าย้อมคามก็เพื่อนไอให้มานะคะ เพื่อนสนิทในสมัยประถม มัธยสมัยมัธยมนะคะ แล้วก็มีผ้าที่แม่ของพี่ขุนถักให้ใช่ไหมคะ แต่ทีนี้สีมันก็มืด แล้ว แล้วโซฟาเรามันก็มืดไง ไอก็เลยบอกปีนี้ขอเปลี่ยนนะคะ ไอเป็นคนขอเลือกเองนะคะ ก็ได้ผ้าห่มผืนนี้มาค่ะทุกคน มันก็จะเป็น เป็นอะไรที่นุ่มๆอะค่ะ นะคะ แต่มันไม่ใช่ขนสัตว์นะคะ มันเป็น คือเป็นสัง สังเคราะห์นะคะทุกคน แต่แบบมีความแบบให้ ให้ความนุ่มละมุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวไอจะต้องเอาไปซักก่อนที่จะเอาไปใช้นะคะ นี่คือหนึ่งผืนเนาะ ร้อยสามสิบคูณร้อยเจ็ดสิบนะคะ ความกว้าง ร้อยสามสิบเซนติเมตร คูณร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะคะ แล้วก็ไอก็ได้ดอกไม้ด้วยนะคะ นี่ ดึงดึง ไอได้สีขาวแล้ว สีขาวแล้วก็สีแดงนะคะ ซึ่งตอนนี้วางขายเฉพาะขาวกับแดงนะคะ มัดหนึ่งมีเก้าดอก ก็มัดละสามสิบห้าโครนนะคะ อันนี้ขายที่อีเกีย พอดีก็ต้องรีบเอาใส่แจกันนะคะ แล้วตัวนี้ก็เป็นหมอนค่ะ ที่ใช้สำหรับเป็นหมอนอิง แต่ว่าตัวนี้เป็น เป็นหมอน เป็นไส้ของหมอน <laughs> จะเรียกว่าอะไร หมอนที่มันต้องเอายัดเข้าไปใต้ปลอกหมอนนะทุกคน <laughs> ได้มาสองอันนะคะ ได้มาสอง สองอันนะคะ ซึ่งอันนี้เราจะเอาไปใช้ที่โซฟานะคะ ไม่ใช่เอาไปใช้นอนหนุนนะคะ หนุนนอน แล้วก็ด้านตัวนี้ไอซื้อให้ตัวไอเอง <laughs> นี่ค่ะ ทมแต่ มันเป็นตัวใหญ่นะคะ ที่บ้านเรามันจะมีตัวเล็กๆนะคะ ซึ่งเราก็จะใช้ตัวเล็กมาหลายปีแล้ว แล้วคราวนี้ไอ้ก็อยากได้ ตัวใหญ่นะคะ อยากได้ซานตาคลอสตัวใหญ่มาหลายปีแล้ว พี่ขุนเขาก็จะเบรกไอตลอดเลย แล้วมี คือบ้านเราก็เล็กๆ แล้วของกระจุกกระจิกมันเยอะมาก แล้วก็แบบซื้อมาก็ ต้องเอาของเก่าออกไปบริจาคบ้างอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แต่ปีนี้ก็เอาของเอาเสื้อผ้าออกไปบริจาคเยอะแล้ว ไอ้ก็ซื้อเข้ามาอีกค่ะ แต่ว่าตัวนี้เป็นสิ่งที่ไออยากได้นะคะ ซานตาคลอสค่ะ ตัวละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าโครนนะคะ ถ้าไม่มีที่วาง แล้วก็ ตัวนี้เป็นเอ่อของตกแต่งที่ต้นคริสต์มาสค่ะ ซึ่งจริงๆเรามีแล้ว ที่บ้านเรามีแต่ว่าอันนี้ไอไอต้องการเพิ่มนะคะ <laughs> พี่ขุนเนี่ยเขาจะห้ามไอตลอดเลยเดินเดินไปวันนี้เขาบอกโคตรเซ็งไอเลยแบบไออยากได้นั่นอยากได้นี่เขาก็จะห้ามไอไว้ว่ามันมีเยอะแล้วที่บ้านอย่างนี้แต่สรุป ไอบอกไอจะเป็นคนจ่ายเองวันนี้เธอไม่ต้องช่วยจ่ายเลย ไอจ่ายเอง เลยยอมนะคะตัวนี้เป็นถาดที่เอาไว้ใส่ตกแต่งพวกเอาใส่เทียนค่ะทุกคน พอดีที่บ้านก็มีแต่ว่า ไอก็บอกว่ามันเซ็งๆไงมันมีแต่สีมืดๆนะคะส่วนตัวนี้เป็นโบนะคะ ที่เราจะเอาเป็นริบบิ้นค่ะที่เราจะเอาไปใส่ในพวกกล่องของขวัญนะคะ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นเป็นปลอกเป็นปลอกหมอนอิงนะคะปลอกหมอนอิงซึ่งตัวนี้มันก็จะไปตัดกับสีโซฟาของเราที่มืดๆนะคะทุกคนก็เราจะใช้สีโทน อ่ะสีโทนไหนเดี๋ยวทุกคนคอยดูแล้วกันนะพอพอใส่เสร็จแต่งเสร็จเราจะให้ทุกคนดูนะคะ <laughs> แล้วก็ ตัวนี้นะคะก็เป็นเป็นปลอกหมอนอิงค่ะ ซึ่งเราก็จะได้เป็น สีเทาซึ่งก็ไม่ใช่เทาเข้มนะคะแล้วก็ออกเป็นสีขาวนวลๆคล้ายผ้าห่มนะคะซึ่ง ตัววัตถุดิบก็จะคล้ายๆกันก็คือจะเป็นนุ่มๆนะคะเดี๋ยวแกะให้ดูเลยแกะให้ดูสี สีขาวแล้วกันนะคะ มันก็จะให้ความความความให้กันเขาเรียกอะไรนะ เนื้อสัมผัสที่แบบนุ่มๆอ่ะทุกคน เวลาเราไปนั่งดูหนังดูหนังดูทีวีอะไรอย่างเงี้ยทุกคนอืม นะคะ โอ๊ย ทุกคนเอ่ยหมดหรือยังอ่ะต่อไปก็จะเป็นของ ที่ใส่ในถาดนะคะก็เป็นเทียนนะคะ นี่ก็จะเป็นเทียนสะเป็นเทียนที่เป็นเทียนแท่งใหญ่ๆนะคะก็สามอันนะคะ ลดหลั่นกันไปประดับตกแต่งค่ะทุกคน แล้วก็ ซื้อหินมาโรยด้วยค่ะเอาไปโรยรอบนี้นะคะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วก็จะให้ทุกคนดูนะคะ เป็นหินที่เป็นแบบตกแต่งนะคะสวยงาม นะคะตัวนี้เราก็มาไว้นี่ก่อน ของ ซื้ออะไรมาเยอะมาก อันนี้เป็นถุง ถุงสำหรับ freeze ค่ะทุกคน เป็นไซส์ใหญ่นะคะ สี่จุดห้า ลิตร บรรจุได้ สี่จุดห้า ลิตรต่อถุงนะคะ เป็นถุงที่สามารถรีไซเคิล เอ่อ reuse ได้ คือใช้แล้วก็ใช้อีกนะคะ เวลาเราใช้แล้วเราก็เอามาล้าง ล้างทำความสะอาดตากให้แห้งแล้วก็ใช้อีกนะคะ เป็นถุงที่ไม่ได้ว่าใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งนะคะ เพราะฉะนั้นการทำอะไรของอีเกียนี่เขาจะคิดถึงสิ่งแวดล้อมนะคะ คือให้มันสามารถที่จะ reuse ได้นะคะ ไอเอามาสามไซส์เลยค่ะ ถุงนะคะ สามไซส์เลยค่ะ นี่ <laughs> ดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้คุณภาพดีว่ามันจะหนาด้วยค่ะ ทุกคนหนา นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นกล่องเล็กๆนะคะ ที่เป็นที่เป็นคล้ายๆกล่องข้าว แต่ตัวนี้มันจะเป็นกล่องที่สำหรับใส่พวกผักพวกซอสอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นเป็นแก้วนะคะ แล้วก็มีฝาปิดนะคะ ฝาปิดแบบล็อกได้เลยนะคะ สามารถเข้าช่องเข้าช่องแช่แข็งได้นะคะ สามารถที่จะเอาเข้าไปในไมโครเวฟก็ได้นะคะ เข้าเครื่องล้างจานก็ได้ อันนี้นะคะ ก็คือสามแพ็คเอ่อสาม สามกล่องต่อแพ็คนะคะ แล้วก็ ตัวนี้เป็นเป็นถาดอบขนมหรือว่า สามารถ เอาไปอบกับข้าวก็ได้ค่ะทุกคนสำหรับใส่ลงไปในตู้โอเว่นนะคะ ตัวนี้มีความตั้งใจว่าจะเอามาไว้ใส่เวลาไอทำบราวนี่ <laughs> ไอก็คิดว่าเออไซส์นี้เหมาะสมดีละ นะคะ ต่อไปเดี๋ยวมาดูเลยค่ะ ตัวนี้เป็นทุกคนดู <laughs> ไอชอบมาก มันเป็นตะหลิวนะคะ เป็นซิลิโคนค่ะ แล้วมันกว้าง มันใหญ่มาก คือไอคิดถึงตอนไอทำไข่เจียวอะเนาะ ทำไข่เจียวแบบ อืม อย่างนี้เลย พี่ขุนก็นึกถึงตอนนางทำแพนเค้กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตึ้ง เห็นไหม แบนกว้างค่ะทุกคน สุดยอดนะคะ ไอชอบ แล้วก็ ไอก็ได้กล่องเล็กๆค่ะ ที่มีสามกล่องต่อแพ็คอีกเหมือนกันนะ พวกนี้เอาไว้ใส่น้ำจ้งน้ำจิ้ม อ่า ใส่อะไรเล็กๆน้อยๆ ใส่ยาก็ได้นะคะ ใส่วิตามงวิตามินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราถือไปทำงานได้ อย่างตอนนี้ก็ต้องแบบกินวิตามินซี กินวิตามินดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็สามารถที่จะใส่ใส่ยาได้นะคะ คือแล้วแต่เลยเป็นเป็นอเนกประสงค์นะคะ จะจะทำอะไรก็ได้นะคะ แต่โดยส่วนมากก็คิดถึงอ่า ถ้าเดินทางอาจจะทำพริกเกลือไว้ในกระปุกนี้แล้วเอาไป <laughs> เอาไปจิ้มกับแอปเปิลอะไรอย่างนี้ <laughs> แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น เป็นชามสำหรับผสมค่ะ เราสามารถไอ้นึกถึงตอนที่ไอ้ทำบราวนี่นะคะ ไอ้ก็ต้องละลาย เนยแล้วก็ช็อกโกแลตใช่ไหมไอ้ก็มีความรู้สึกว่าไอ้อยากจะได้ตัวที่มันมีหูจับไง ซึ่งตัวนี้มันตอบโจทย์มากนะคะ นี่ ทุกคน ความกว้าง ยี่สิบสี่ เซนติเมตรนะคะ มีหูจับนะคะ เราสามารถเอาไปทำ สมมุติเราจะทำสลัดแบบจานเล็กๆเงี้ยทำได้เลยทุกคน มันเป็นชามผสมอ่ะ คืออเนกประสงค์อ่ะทุกคน อืม นะคะ เนี่ยก็ชอบมาก เดี๋ยวไม่แน่ว่าไออาจจะต้องซื้อเพิ่มนะคะ ตัวนี้ ไอไอชอบอ่ะ ไอว่ามัน มันทำกับ มันทำแบบ เอามาทำขนมก็ได้ หรือมันทำเป็นแบบว่าใส่ผสมอาหารของเราอ่ะ เออ อเนกประสงค์ได้ ได้หมดอ่ะ เนาะ เดี๋ยวมาดูของที่มาจากอีเกียทั้งหมดก็มีเท่านี้ มีเท่านี้จริงๆค่ะทุกคน เดี๋ยวไอจะให้ดู ไอก็หลังจากออกจากอีเกียก็ไปซื้ออาหารไทยด้วยนะคะ ผักไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวไอจะให้ดูเนาะ <laughs> เดี๋ยวไอไปเอาก่อน ขอเก็บ ขอเก็บของอีเกียก่อนทุกคน มาต่อจ้ะ มาต่อของจากร้านตลาดไทยนะคะ เนี่ยทุกคนมาดูไอโคตรดีใจเลยไอได้นี่มา ขนมเปี๊ยะทุกคน ขนมเปี๊ยะ แต่ปีนี้รู้สึกว่าจะราคาเพิ่มนะคะ กล่องนี้น่าจะร้อยแปดสิบกว่านะคะ ขนมเปี๊ยะนำโชคสูตรนมสดนะคะ มั่งมีสีสุขมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ อร่อยซอยแปด เปี๊ยะใหญ่ไข่ทะลักแป้งบางไส้นิ่ม <laughs> อันนี้ไม่ได้ละไม่ได้รับค่ารีวิวใดๆนะคะทุกคน แต่ว่ามันเป็นขนมที่เราชอบอ่ะทุกคน ทุกทุกปีเนี่ยเขาสั่งเข้ามาเราก็จะซื้อนะคะ ก้อนหนึ่งก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน ความใหญ่ก็เท่านี้ค่ะ ไม่ไม่ไม่ใหญ่มากก็แต่ว่าขนมนี้พี่ขุนไม่แน่ใจว่าแกกินกับไอหรือเปล่านะจำไม่ได้คงจะกินแหละแต่อาจจะไม่ใช่ขนมที่ชื่นชอบมากนักนะคะ ไอเอาไส้ฟักไข่เค็มนะคะ เป็นเอ่อไส้ฟักไข่เค็ม เขาจะมีหลายไส้มากนะคะ มีถั่วล้วนไข่ ฟักล้วนไข่ เผือกฟักไข่ ถั่วฟักไข่ เผือกฝอยทองไข่ ถั่วฝอยทองไข่ ฟักฝอยทองไข่ ของไอจะเป็นเอ่อฟักล้วนไข่ <laughs> ฝรั่งมาฟังนี่จะว่าไอพูดคำหยาบนะเนี่ยนะคะ เพราะว่าข้างกล่องมันมันมันติดว่าอย่างนั้น แล้วน้องบอกว่าเหลือกล่องสุดท้ายเลยพี่ ถ้าไม่ผิดนะคะ ตัวนี้เป็นเป็นเอ่อเป็นเป็นฟักล้วนไข่ค่ะนะคะ แล้วก็ได้ผักชะอมค่ะทุกคน ผักชะอมมานะคะ แล้วก็โอ้โหกลิ่นชะอม นี่ก็ผักบุ้งค่ะ อันนี้เป็นผักแพรวค่ะ เป็นผักที่ไอชื่นชอบมากนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นผักชีฝรั่งค่ะ ชีใบเลื่อยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ในที่สุดไอก็ไปทันค่ะ มันคือพริกกะเหรี่ยงค่ะทุกคน สองแพ็คเลยนะคะ ซอสหอยนางรมค่ะ ซอสถั่วเหลืองค่ะ Seasoning sauce นะคะ ส่วนตัวนี้เป็นหน่อไม้ในย่านางค่ะ นะคะ แล้วก็ มาม่าที่เรากินมาตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่จำความได้เราก็กินมาม่า แต่สมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นมาม่ารสหมูสับเนาะที่กินตั้งแต่เด็กๆเลยอะทุกคน นี่นะคะ ก็ยังติดใจอยู่นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นรสเอ่อ ตัวนี้เป็นต้มยำกุ้งน้ำข้นนะคะ ส่วนวันนี้เอ่อเขามีน้ำปลาร้าต้มเนี่ยหลายหลายยี่ห้อมาก ทีนี้เราก็เลยถามน้องคนหนึ่งนะคะ บอกว่าน้องว่าตัวไหนอร่อยที่สุด คือเราอยากจะเปลี่ยนไง เพราะตอนนี้เรากินยี่ห้อหนึ่งอยู่นะคะ แล้วน้องเขาบอกว่าพี่ผมชอบยี่ห้อนี้นะคะ กำไรทอง เขาบอกว่ามันแต่ว่ามันจะมีรสชาติออกหวานอยู่นะคะ แต่ผมมาชอบหวานน้องว่าอย่างนี้ เออ พี่ก็ชอบกินหวานเหมือนกันนะคะ ไอ้ก็บอกน้องนะคะ ก็เลยเอาตัวนี้มานะคะ ลองดูนะคะ แล้วก็ได้แป้งอเนกประสงค์นะคะ เป็นแป้งเค้กอเนกประสงค์ตาตราว่าวค่ะ แป้งสาลีนะคะ แป้งสาลี นะคะ ตัวนี้มันจะเป็นแป้งที่ ทำทำอะไรก็ได้นะคะ <laughs> หลายคนอาจจะเคยใช้นะคะ แป้งแป้งสาลีตราว่าวเนี่ยไอไม่ค่อยได้ซื้อส่วนใหญ่ไอจะซื้อแป้งตาดอกบัวแดงแล้วก็แป้งแล้วก็แป้งเค้กตากิเลนค่ะไอจะไอจะทำไอจะใช้สองยี่ห้อนั้นนะคะ อ่าแป้งตัวนี้เหมาะสำหรับใช้ในครอบครัวเพื่อปรุงอาหารและทำขนมเหมาะสำหรับทำบะหมี่ไข่แพนเค้กคุกกี้บิสกิตเค้กโดนัทเอ่อ pastry และน้ำเกรวี่นะคะ คือไอกำลัง จะทำขนมไงที่ไอบอกอะขนมเอ่อ pepparkaka ไอก็เลยอยากจะได้แป้งที่มันบางๆหน่อยเพราะแป้งสาลี ของฝั่งสวีเดนเนี่ยเขาจะเป็น แป้งที่แป้งเขาจะแป้งสาลีเขาจะไม่ขัดขาวแล้วก็เรารู้สึกว่าเอ่อ โมเลกุโมเลกุลของแป้งอะทุกคนมันรู้สึกมันจะใหญ่นะคะ มันจะหยาบกว่า อ่ะส่วนตัวนี้เป็นหมึกสายค่ะ เพิ่งจะได้มานะคะเพราะไปทุกทีก็ไม่เคยเจอนะคะ จะจะเจอหมึกแบบหนวดหมึกธรรมดาหรือหมึกเป็นตัวตัวหมึกกล้วยอะไรพวกนี้ แต่อันนี้เพิ่งเจอนะคะหมึกสาย แล้วก็ แล้วก็เอ่อลูกชิ้นปลาที่ไอชื่นชอบนะคะ ลูกชิ้นปลาเนี่ยไอจะเน้นกินของไอ ยี่ห้อต้าจิ๋วนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ไอชอบมากนะคะ ข้างในนี้มันก็จะมีลูกชิ้นปลาที่แบบหลากหลายรสชาตินะคะ คือมันอร่อยมาก นะคะ ไม่รู้จะพูดว่ายังไงอร่อยจริงๆ ส่วนตัวนี้เป็นลูกชิ้นปลากลมเล็กนะคะ เป็นล้วนๆ ลูกชิ้นล้วนๆนะคะ สรุปที่ร้านไทยก็หมดแค่นี้ ที่ร้านไทยอ่ะ ร้านตลาดไทยนะคะ อยู่ที่เมืองบันดอนนะ ถ้าใครที่อยู่สวีเดน น้องเขาจะเปิดทำ membership ของอ่าเป็น member card นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเราก็ถามแบบน้องคือน้องเขาถามเอาชื่อแล้วก็ชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของไออะไรเงี้ยซึ่งจริงไอก็ไม่ค่อยจะให้ใครอยู่แล้วนะแต่ว่าน้องบอกว่าเนี่ยจะเปิดทำตัว member card อะพี่อะไรเงี้ยบอกอ้าวทำไมทำไมเหรออะไรเงี้ยเขาบอกว่าร้านจะมีจะมีอายุครบห้าปีเขาก็เลยอยากจะแบบว่าเฉลิมฉลองแล้วก็เป็นการสมนาคุณให้ลูกค้าก็เลยจะทำเป็นแบบ member card ให้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ายังไม่ได้วันนี้เพราะมันยังไม่ เสร็จสมบูรณ์นะคะในเรื่องของระบบเรื่อง system อะไรต่างๆเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยว พี่มาซื้อของครั้งหน้าน่ะพี่ พี่เอ่อพี่ถามนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เอาเบอร์โทรเอาอะไรเราไว้อย่างเงี้ยค่ะทุกคนอืมนั่นแหละก็ในความรู้สึกของไออ่ะไอก็บอกน้องนะว่าเออจริงๆการสมัครเป็น member สำหรับพี่เนี่ยค่อนข้างยากนะคะพี่ก็ไม่เคยยื่นบัตรให้ใครหรือให้เบอร์โทรศัพท์ใครได้ง่ายแต่พี่ก็ให้น้องนะเขาก็บอกว่าขอบคุณที่พี่ไว้ใจหนูแต่ในความรู้สึกของไอคือไออยากสนับสนุนคนไทยไม่ว่าจะเป็นคนไทยที่ทำร้านอาหารหรือคนไทยที่ทำธุรกิจ อื่นๆในสวีเดนเพราะว่าโดยส่วนมากเนี่ยคนที่ลงทุนถ้าเป็นคนเอเชียนะที่ลงทุนในสวีเดนก็ส่วนใหญ่จะเป็นคนจีนคนเวียดนามอย่างเงี้ยแต่เราอยากสนุนอยากจะสนับสนุนคนไทยนะคะอย่างร้านที่เป็นร้านขายของชำที่ค่อนข้างใหญ่ในในเมืองที่ไออยู่เนี่ยก็จะมีร้านตลาดไทยซึ่งเรามีความรู้สึกว่าเราสนับสนุนเราอุดหนุนคนไทยอ่ะ ดีกว่าเราไปอุดหนุนคนชาติอื่นนะคะนั่นแหละในความคิดของไอโอเคทุกคนวันนี้ไอต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะก็ มีเท่านี้ค่ะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงการจับจ่ายใช้สอยเยอะมากเดือนธันวาคมนะคะไอก็แบบ เตรียมเงินสำรองเงินไว้ค่อนข้างที่จะเยอะสำหรับ การซื้อของขวัญทั้งในสวีเดนแล้วก็ของขวัญให้กับคนที่บ้านที่เมืองไทยด้วยนะคะแต่โดยส่วนมากถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ยไอจะไม่ส่งของไปให้ไอก็จะแบบว่าโอนเงินเป็นของขวัญให้หลานๆแล้วก็ ให้พ่อให้แม่อะไรเงี้ยไอก็จะต้องเตรียมสำรองไว้นะคะแล้วก็ในสวีเดนก็จะมี อ่าเป็นของขวัญชิ้นชิ้นเล็กๆน้อยๆแล้วก็นี่แหละค่ะของที่ซื้อเข้ามาที่ไอให้ดูไปก่อนหน้านี้ที่จะเอามาตกแต่งนู่นนี่นั่นนะคะ วันนี้นะคะจ่ายตลาดที่อีเกียนะคะไปจ่ายไปช้อปปิ้งที่อีเกียหมดไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าๆนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าๆนะคะเป็นหน่วยเป็นครูครูเนอะนะคะครูนะ แล้วก็ที่ร้านตลาดไทยหมดไปเจ็ดร้อยกว่าๆค่ะทุกคนคือ วันนี้เป็นวันจ่ายจริงๆไอจ่ายเงินไปวันนี้ เกือบ สองพัน โครนแล้วอ่ะไอก็รู้สึกแบบว่าเอ่อเหมือนขนหน้าแข้งจะร่วงนะเพราะว่าวันนี้เพิ่งจะเป็นวันที่แปดเองเงินเดือนเพิ่งออกวันที่ยี่สิบห้า <laughs> วันนี้วันที่แปดคือแบบว่าจ่ายกระจายเลยแล้วว่าก่อนหน้านี้ก็คือช้อปปิ้งอาหารกันกระจุยกระจายมากอะไรเงี้ยแต่ว่ามัน มันเป็นความจำเป็นแล้วมันก็เป็นเทศกาลอ่ะทุกคนถ้าเรา เราไม่ทำอะไรเลยให้กับบ้านมันก็รู้สึกเซ็งๆนะ เราต้องสร้างสีสันสร้างความอบอุ่นในครอบครัวเราถึงแม้ว่าครอบครัวเราจะมีกันเพียงสองคนนะคะ ก็ไม่เป็นไรเราก็ทำครอบครัวเล็กๆของเราให้มีความสุขตามอัตภาพ ไอขออนุญาตลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ให้ไอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้ว
คืออะไร คืออะไรเนี่ย คือการช็อปกระจายนั่นเองทุกคน อ๋อ สุดยอด